ค่ะขณะนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะ ท่านประธานคณะกรรมการสถานศึกษา ท่านผู้อำนวยการ ท่านรองผู้อำนวยการ คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา และก็นักเรียนผู้สำเร็จการศึกษาทุกคนก็มาพร้อมกันณบริเวณแห่งนี้แล้วนะคะ ก็จะขออนุญาตนำทุกท่านเข้าสู่นะคะ กิจกรรมปัจฉิมนิเทศประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
ขอเปล่งถ้อยร้อยคำอย่างงดงาม ถึงโมงยามปัจฉิมแห่งศักดิ์ศรีม สาม ม หก พร้อมพรั่งกันวันนี้ วันจากที่แต่ใจยังผูกพัน โรงเรียนสงฆ์วิทยาคมช่อสะเดา ร่มเงาเราสร้างฝันอันสุขสันต์ ครูอาจารย์สอนศิษย์ด้วยชีวัน เป็นแสงนำทางฝันสู่วันไกล แม้วันหน้าศิษย์ก้าวจากรั้วนี้แต่สิ่งดีคงอยู่ไม่หวั่นไหว ความทรงจำร่วมสร้างไม่เสื่อมไป สายใจก่อสารมั่นนิรันดร ขอเปิดงานด้วยรักและศรัทธา ให้ชีวาก้าวล้ำทุกคำสอน มุ่งอนาคตแจ่มใสไร้อาทร ศิษย์ทุกคนพรั่งพรเต็มหัวใจ
ค่ะ เรียนท่าน นิกรสถานพงศ์นะคะ ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ ท่าน ชูศักดิ์มะปรางนะคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนสวงวิทยาคม ท่านสุนิสาทองเหลือนะคะ รองผู้อำนวยการโรงเรียนสวงวิทยาคม ท่านคณะครูบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านนะคะ สวัสดีนักเรียนผู้สำเร็จการศึกษาระดับชั้นม สาม และระดับชั้นม หก ทุกคนค่ะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
และในโอกาสนี้นะคะ ขอเรียนเชิญ นายชาติไทยธานีนะคะ หัวหน้าฝ่ายกิจการนักเรียน กล่าววัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมปัจฉิมนิเทศนักเรียนในวันนี้ ขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านประธานในพิธีที่เคารพ ข้าพเจ้า นายชาติชัยธานี ในนามหัวหน้ากลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน และคณะครูทุกท่าน ขอขอบคุณ นายชูศักดิ์มะปราง ผู้อำนวยการโรงเรียนสงฆ์วิทยาคม เป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีมอบใบประกาศนียบัตรให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม และชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ที่สำเร็จการศึกษาในปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามจำนวน สี่สิบสอง คน และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกจำนวน สามสิบสาม คน
เด็กชายณัฐดนัยวิไล เด็กชายธินภัทรวังบุญคง เด็กชายธีรพัฒน์ดวงทอง เด็กชายวุฒิพงษ์ชาติวงศ์ เด็กชายสุทธินันท์ศิลา เด็กหญิงการพิชามีฤทธิ์ เด็กหญิงจตุพรมาลุน เด็กหญิงจัญญพรใจมน เด็กหญิงชุติการดวงศรี เด็กหญิงฐานิดาฐานิดาธรพล เด็กหญิงทวันพรป่านนอก เด็กหญิงนิดกระดีคำเลิศ เด็กหญิงปรียาพรสมภาค เด็กหญิงปัทมพรธรพล เด็กหญิงพิมพิชายาระบุตร เด็กหญิงวรัญญากรศรีสวัสดิ์ เด็กหญิงศศินามังสา เด็กหญิงสิริยากรพงวิเศษ เด็กหญิงแสงอรุณแก้วรักษา เด็กชายกอบชัยวังกชา เด็กชายกิติพงษ์แก่นจันทร์ เด็กชายชินภัทรพงศ์วิเศษ เด็กชายนฤทธิ์อินจินดา เด็กชายธินกรชัยสิงห์ เด็กชายสิทธิโชคสว่างภพ เด็กชายสุรชัยคำแสน เด็กหญิงกัญญาพัฒน์ศรีสมบัติ เด็กหญิงชัญญนุชคำแสนดี เด็กหญิงณัฐวิภานาถมทอง เด็กหญิงตวงพรพุทธพันธ์ เด็กหญิงพิมนิพาใจเพ็ง เด็กหญิงวราพรบัวแดง เด็กหญิงวิชยาพรนรสิงห์ เด็กหญิงอภัสราวงศ์พินิจ เด็กหญิงเอิ้นขวัญอินทนู เด็กชายจารุทัศน์วงศ์พิมล รายนามผู้สำเร็จการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนสงฆ์วิทยาคมประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายณัฐสรจันดารักษ์ นายธีรกรพาลี นายปิยนันท์ชุมศรี นายธนพัฒน์ศรีนิน นางสาวกาญจนาประจน นางสาวยานิสาชินบุตร นางสาวณัฐธิดาบานเย็นงาม นางสาวนลินีบุตรดา นางสาวสุภาพิจันทสุข นางสาวสุพิศลาจันครา นายกิติพงศ์พุทธพันธ์ นางสาวปันธิตาสถานพงศ์ นางสาวศศิประภาพรหมศักดิ์ นางสาวสุภารัตน์สว่างภพ นายธนกรนามสิริ นางสาวธัญลักษณ์ศรีสมบัติ นางสาวสิรินภามังสา นายปรีชาประจน นายจิตารัตน์ขุมเงิน นางสาวชุติมาชัยพงศ์ นางสาวปิยดาบุญตา นางสาวพรทิพย์นิรชัย นางสาวพิลาศลักษณ์จันครา นางสาวอัศราพรวงศ์พินิจ นางสาวอารยาแสนอูด นายธัญวิทย์แสงจันทร์ นายเนวินชัยพงศ์ นางสาวมาริกาสมพงศ์ นางสาววงอัชราจันทิพย์ นางสาววรดาทองสุข นางสาวสุวรรณาประจิมนอก และนางสาวทิติมาชาติวงศ์
กิจกรรมปัจฉิมนิเทศ เป็นกิจกรรมที่โรงเรียนได้จัดขึ้นให้มีเป็นประจำมาตลอดทุกปี วัตถุประสงค์หลักสำคัญมีอยู่สองประการคือ หนึ่ง เพื่อเป็นการแสดงความชื่นชมยินดีกับนักเรียนในโอกาสที่สำเร็จการศึกษาภาคบังคับ และการศึกษาขั้นพื้นฐาน สอง เพื่อจะใช้เป็นกิจกรรมกระตุ้นเตือนให้นักเรียนที่จะสำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามและชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกของโรงเรียนในแต่ละปีได้ตระหนักและมีการเตรียมตนให้พร้อมอย่างเต็มที่สำหรับการที่จะศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นต่อไป
เรียนท่านชูศักดิ์มะปรางผู้อำนวยการโรงเรียนสวงวิทยาคม คณะครูที่เคารพอย่างสูง สวัสดีนักเรียน ชั้นม สาม ชั้นม หก ที่สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของโรงเรียนสวงวิทยาคมทุกคนที่น่ารักของกับผมนะครับ ผมนายนิกรสถานพงศ์ในฐานะคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนสวงวิทยาคม รู้สึกปลาบปลื้มยินดีกับนักเรียนของโรงเรียนสวงวิทยาคมทั้งม สาม และก็ม หก ทุกคนนะครับ ที่มีความมุ่งมั่นทุ่มเท ด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยความมานะอดทน ตั้งแต่เริ่มเข้าสู่รั้วของโรงเรียนสวงวิทยาคมมาเป็นอย่างดี ทำให้วันนี้ ปรากฏ ผลจริง กับพวกเรา เป็นสิ่งที่พวกเราภาคภูมิใจ
เรียนท่านผู้อำนวยการรองผู้อำนวยการคณะครูทุกท่าน และสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนค่ะ ดิฉันนางสาวรจนาสมเสนา เป็นศิษย์เก่าจบจากที่นี่ กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษคณะครุศาสตร์และการพัฒนามนุษย์ สาขาวิชาภาษาอังกฤษชั้นปีที่หนึ่งค่ะ มีความรับผิดชอบ มีวินัยในตนเองค่ะ เพราะว่าขึ้นมหาลัยไปแล้ว อาจารย์เขาไม่ได้มาคอยจ้ำจี้จ้ำไชมาจู้จี้จุกจิกกับเราว่า เธอไม่มีคะแนนช่องนี้นะ เธองานไม่ครบนะอะไรแบบนี้ค่ะ
พี่ก็ชื่อนายสหรัฐบุญสัทธากำลังศึกษาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษนะครับ คณะครุศาสตร์และการพัฒนามนุษย์สาขาการประถมศึกษานะครับ บางวันอาจจะเรียนวิชาเดียว เช้าบ่ายก็ไม่ได้เรียนบ่ายก็จะว่าง เราก็จะมีเวลาว่าง
ส่วนตัวนะคะดำรงตำแหน่ง รองประธานอนุกรรมการสโมสรนะคะ ฝ่ายกีฬาและนันทนาการค่ะ ในเรื่องของกิจกรรมต่างๆนะคะ ก็ มีเยอะนะคะสำหรับน้องๆปีหนึ่งที่จะเข้าไปนะคะ ก็จะ ทำกิจกรรมเยอะกว่าพี่ๆหน่อยเพราะว่าเป็นน้องใหม่ การทำกิจกรรมเนี่ยสำคัญในการเรียนนะคะ คนนะคะโชคดีแล้วก็มีความสุข นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เรียนผู้อำนวยการรองผู้อำนวยการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะครูทุกท่านและสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนค่ะ ดิฉันเด็กหญิงชุติการดวงศรีเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับหนึ่ง วันนี้จะมาพูดกล่าวความรู้สึกแทนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ ตั้งแต่เข้ามามหนึ่งแรกๆ มีความรู้สึกว่าบรรยากาศในโรงเรียนแปลกใหม่ เพราะความยังไม่ชิน แต่ก็ยังดีที่มีคุณครู รุ่นพี่และเพื่อนๆให้คำแนะนำ สิ่งหนึ่งที่หนูประทับใจมากในโรงเรียนนี้คือ ความสัมพันธ์ระหว่างครูกับนักเรียน เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นกันเองมาก จึงทำให้เวลาที่หนูมีปัญหา หนูสามารถเข้าไปปรึกษา กับครูผู้มีประสบการณ์ เพื่อขอคำแนะนำหรือแนวทางแก้ไขได้ค่ะ โรงเรียนสวงวิทยาคมไม่ได้มีห้องเรียนที่ทันสมัยที่สุด แต่โรงเรียนสวงวิทยาคมมีห้องเรียนที่กว้างที่สุด เราไม่ได้ถูกจำกัดการเรียนเพียงในห้องเรียนอย่างเดียว โรงเรียนเปิดกว้างให้เราได้เรียนรู้ค้นพบ ความเป็นตัวเอง และโรงเรียนยอมรับ นักเรียน ได้หลากหลาย สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับประสบการณ์ และขอบคุณคุณครูที่อบรมสั่งสอนพวกหนูมาตลอด พวกหนูจะนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันให้ได้มากที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
และในลำดับต่อไปนะครับจะเป็นตัวแทนนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกครับกล่าวความรู้สึกกล่าวอำลาสถาบันขอเชิญครับ
เรียนท่านผู้อำนวยการ ท่านรองผู้อำนวยการ คณะครูที่เคารพทุกท่าน และสวัสดีเพื่อนๆน้องๆทุกคน ดิฉันนางสาวสุภรัตน์สว่างภพ ตัวแทนกล่าวคำความรู้สึกวันนี้ค่ะ ตั้งแต่หนูเข้ามาเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้ หนูรู้สึกถึงความอบอุ่นของคุณครู ได้เจอเพื่อนๆที่น่ารัก และได้มีโอกาสแข่งขันทักษะวิชาการ ได้มีประสบการณ์มากมาย พอขึ้นม.ปลาย หนูได้มีโอกาสทำงานสภานักเรียน ได้ฝึกความอดทน และได้ฝึกความเป็นผู้นำในตัวเอง คุณครูที่นี่ไม่ได้สอนแค่วิชาการอย่างเดียว แต่ยังสอนถึงการทำงานในชีวิตจริง การมีเหตุและผล การใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมาย ขอขอบคุณคุณครูที่อบรมสั่งสอนมาโดยตลอด ขอบคุณคุณครูที่ปรึกษาที่คอยดูแลพวกหนูเป็นอย่างดี ขอบคุณท่านผอ.ที่คอยสนับสนุน และสุดท้ายนี้ขอบคุณโรงเรียนแห่งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นเงินจำเป็นเงินสนับสนุนจำนวน สองหมื่น บาท วัตถุประสงค์เพื่อสร้างเวทีอเนกประสงค์จำนวน แปด ตัว ติดตั้งไฟโซลาร์เซลล์เพื่อเพิ่มแสงสว่างให้กับโรงเรียนในยามค่ำคืนจำนวน สี่ ชุด และได้ดำเนินการเรียบร้อยแล้วครับ ขอขอบพระคุณผู้รองเป็นอย่างสูงครับ ขอเชิญพักผ่อนที่รับรองครับ ในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญตัวแทนนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งมอบของที่ระลึกให้กับโรงเรียนเชิญครับ และในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญนายชูศักดิ์มะปรางผู้อำนวยการโรงเรียนสวงวิทยาคมให้เกียรติรับมอบของที่ระลึกขอเรียนเชิญครับเป็นเงินสนับสนุนจำนวน หนึ่งหมื่น บาทวัตถุประสงค์เพื่อจัดซื้อดอกไม้พลาสติกที่ใช้ในกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนและอีกส่วนหนึ่งจะสมทบทำศาสตร์บริเวณด้านข้างอาคารเฉลิมพระเกียรติครับ ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการอย่างสูงขอเชิญพักผ่อนที่รับรองครับ ในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญตัวแทนนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสองมอบของที่ระลึกให้กับโรงเรียนเชิญครับ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญนายนิกรสถานพงศ์ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้เกียรติ รับมอบขอเรียนเชิญครับ เป็นเงินสนับสนุนจำนวน หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยเจ็ด บาทวัตถุประสงค์เพื่อสร้างศาลาไว้ให้นักเรียนได้นั่งพักเป็นศาลาบริเวณด้านหน้าห้องพยาบาลตอนนี้นะครับก็ได้ดำเนินการสร้างแล้วครับ ขอขอบพระคุณนายนิกรสหภเป็นอย่างสูงขอเชิญพักผ่อนที่รับรองครับ
ในการศึกษาเล่าเรียน
ในการศึกษาเล่าเรียน
และดำรงชีวิตอยู่ร่วมกับสังคม
และดำรงชีวิตอยู่ร่วมกับสังคม
อย่างมีความสุขตลอดกาลนานเทอญ
อย่างมีความสุขตลอดกาลนานเทอญ
เป็นศิษย์มีครูจึงยืนสู้อย่างผู้มีชัย คุณครูชี้นำทางใจ จึงทำให้ศิษย์มีวันนี้ ไม่เคยบ่นจนหรือมั่งมี จับชอเขียนคุณความดี จับมือชี้คุณธรรม ครูทำงานหนัก แต่ก็รักศักดิ์ศรี พอใจสิ่งที่ตนมี เป็นพิมพ์ดีให้ลูกศิษย์จำ สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืนข้างครู ครูยังสังคมจึงอยู่ศิษย์เชิดชู ครูในดวงใจ ปากกาหัวใจเขียนชื่อครูไว้บูชา
ขอขอบพระคุณครูทุกท่านนะครับขอเชิญ ประจำที่ครับ ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงของพิธีบายศรีสู่ขวัญนะครับในแต่ละในลำดับต่อไปจะเป็นการถ่ายภาพร่วมนะครับ
มีตะโมอยู่ช่วงเช้าอยู่แล้วนะครับปรับกล้องนิดนึง สามสองนะครับ สามสอง นะครับ สามสอง หนึ่งสอง ครับผม มันไม่มีอะไรก็ปิดกล้องไว้ก่อนแล้ว